รายงานผลการดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาส สาม สวพส ได้รับงบประมาณจากงบประมาณประจำปี ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามสองหก ล้านบาท และเงินสะสม แปดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่งหก ล้านบาท รวมเป็นเงิน หกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสี่สาม ล้านบาท มีผลการเบิกจ่าย สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสามศูนย์ ของแผน มีผลการดำเนินงานในภาพรวม ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง โดยมีรายได้จากการดำเนินงาน สามสิบแปดจุดแปดหก ล้านบาท มีผลงานสำคัญดังนี้ สวพส มีตัวชี้วัดที่รับผิดชอบ จำนวน สามสิบสอง ตัวชี้วัด ในไตรมาสที่ สาม มีตัวชี้วัดที่เป็นไปตามแผน ยี่สิบเก้า ตัวชี้วัด และตัวชี้วัดที่ต่ำกว่าแผน สาม ตัวชี้วัด ด้านการวิจัยได้รับงบประมาณทั้งสิ้น ห้าสิบหกจุดหกศูนย์เก้า ล้านบาท เพื่อดำเนินงานวิจัย ยี่สิบห้า โครงการ มีผลการใช้จ่ายงบประมาณ สามสิบหกจุดสามหกสี่ ล้านบาท มีผลการดำเนินงานเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าสาม ยกระดับและขับเคลื่อนการนำผลงานวิจัยไปใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่อย่างมุ่งเป้า และเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน ในชุมชนต้นแบบ สิบ แห่ง มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ราย มีการขึ้นทะเบียนพันธุ์ข้าว สองพัน และกัญชง สองพัน โดยมีผลงานวิจัยสำคัญที่นำไปใช้ประโยชน์แล้ว เช่น วิธีการเพิ่มคุณภาพผลผลิตองุ่นพันธุ์ชัยมัสแคตโดยถุงห่อผลต่างสี และสารกลุ่มไซโตไคนิน เพื่อแก้ปัญหาสีผิวผลมีสีเหลือง ช่อผลเล็ก และมีเมล็ด ให้มีผิวผลสีเขียว รสชาติดีการสำรวจการสูญเสียผลผลิตหลังการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลิตผล สาม ชนิด ได้แก่ มะเขือเทศเชอรี่ เสาวรสหวาน และเบบี้ฮ่องเต้ เพื่อหาแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตผลเกษตรบนพื้นที่สูง ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการปลูกพืช เพื่อเพิ่มพูนการกักเก็บก๊าซคาร์บอน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ได้แก่ ระบบการปลูกกาแฟภายใต้ร่มเงา รูปแบบการปลูกไม้ผลแบบผสมผสานร่วมกับพืชท้องถิ่น รูปแบบวนเกษตร โดยทุกรูปแบบการผลิตมีปริมาณการกักเก็บก๊าซคาร์บอนในดิน และมวลชีวภาพสูงกว่าพื้นที่การปลูกพืชเชิงเดี่ยว ด้านงานพัฒนาได้รับงบประมาณ สองร้อยสิบสามจุดเก้าแปด ล้านบาท มีผลการใช้จ่ายงบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสองศูนย์ โดยมีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เก้า มีผลการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ส่งเสริมการเรียนรู้และเผยแพร่งานโครงการหลวง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในระดับนานาชาติ สอง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรความท้าทายของการผลิตและการตลาดแบบออร์แกนิก และหลักสูตรการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมบนพื้นที่สูง พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกร สร้างรายได้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย สามพั พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ราย ยกระดับสถาบันเกษตรกรสู่มาตรฐาน หนึ่งร้อยแปด กลุ่ม สมาชิก สี่พันสองร้อยยี่สิบ ราย ทุนดำเนินงาน ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาท ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลง โดยการกำหนดเขตพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร พื้นที่ทำกิน ปัจจุบันดำเนินการแล้ว ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กลุ่มบ้าน เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก แปลง พัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ยี่สิบเอ็ด ชุมชน หกสิบ แห่ง ขับเคลื่อนงานพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การทำเกษตร สองแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ประกอบด้วย การปรับระบบเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงบำรุงดิน นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูง สำรวจและจัดทำแผนที่เสี่ยงภัย โดยพบว่าพื้นที่ สิบหก แห่งได้รับผลกระทบและความเสียหายจากภัยพิบัติบ่อยครั้ง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ในไตรมาสที่ สาม มีจำนวนผู้เข้ารับบริการ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านคน สร้างรายได้กว่า สามสิบสามจุดหกเก้า ล้านบาท สวพส ผ่านการตรวจรับรองและขึ้นทะเบียน คาร์บอนฟุตพรินท์องค์กร ตามมาตรฐานและข้อกำหนดขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน และเป็นองค์กรผู้นำด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจก ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ มีพันไม้สะสมกว่า สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง รายการ และอยู่ระหว่างการตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ด้วยตำแหน่งที่คลอโรพลาสต์ ดี เอ็น เอ ของพันไม้ใหม่ ซึ่งเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเป็นลูกผสมระหว่างเหลืองอินเดียและชมพูระยะทิพย์ ด้านการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ มีจำนวน สี่ รายการ อยู่ระหว่างดำเนินการ สาม รายการ ได้แก่ หออนุสรณ์หม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนี อาคารโลกแมลง และปรับปรุงพื้นที่บริหารจัดการขยะ และดำเนินการแล้วเสร็จหนึ่งรายการ คือ ปรับปรุงพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างเรือนร่มไม้กับทางเดินลอยฟ้า การซ่อมแซมสวนหิมาลายันแห่งสันติภาพ หรือสวนประเทศภูฏาน คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ และเปิดสวนได้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคล หก รอบ และวันสำคัญต่างๆ มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าจุดห้า แสนคน ด้านการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้รับมาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทย มาตรฐานสถานที่จัดงานอาเซียน และมาตรฐานการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน เอส ที จี ห้า ดาว การบริหารจัดการ ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล พัฒนาบุคลากรตามแผนพัฒนารายบุคคล และแผนพัฒนาทักษะดิจิทัลรายบุคคล ปรับโครงสร้างการแบ่งส่วนงาน ขอบเขตหน้าที่ของส่วนงาน กำหนดตำแหน่ง และเกลี่ยอัตรากำลังเพื่อรองรับภารกิจงานในระยะต่อไป ปรับปรุงเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพ จัดทำหลักเกณฑ์การหมุนเวียนงาน ปรับปรุงระเบียบ ข้อบังคับหลักเกณฑ์ ด้านการบริหารงานบุคคล ร่วมกับกลุ่มงานกฎหมาย สี่ รายการจัดทำและปรับปรุงคุณสมบัติและสมรรถนะที่จำเป็นต่อตำแหน่งงานที่สำคัญ ตามความเห็นของคณะอนุกรรมการโครงสร้างและพัฒนาบุคลากร และคณะอนุกรรมการชุดต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการคัดเลือกและพัฒนาผู้สืบทอดตำแหน่ง จัดทำแนวทางการกำหนดตำแหน่งที่มีใช้ลักษณะบริหารและบังคับบัญชา ระดับ หก เจ็ด แปด เพื่อสร้างความก้าวหน้าในอาชีพแก่บุคลากรสายวิชาการ รักษาคนเก่ง คนดี สร้างขวัญและกำลังใจ ให้สามารถสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์แก่องค์กร ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่สูง ปรับปรุงฐานข้อมูลบนพื้นที่สูง และเผยแพร่ผ่านระบบ hrdi GIS Portal พัฒนาระบบติดตามจุดความร้อน ด้วยการใช้ฐานข้อมูลจากดาวเทียม มาวิเคราะห์บนฐานข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดิน พัฒนาระบบการเรียนรู้พื้นที่สูง โดยปรับปรุงเว็บไซต์ เอช เค เอ็ม ให้เป็นแหล่งจัดการเก็บข้อมูลแหล่งเรียนรู้บนพื้นที่สูง ปรับปรุงคุณภาพชุดข้อมูลเปิด จำนวน หก ชุดข้อมูล พัฒนาระบบ อี อาร์ พี ระยะที่ หนึ่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพการตัดสินใจเชิงนโยบาย ด้านการยกระดับองค์กร สวพส ผ่านเกณฑ์การประเมิน รางวัลคุณภาพการบริหารการจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ และรางวัลรายหมวด หมวด สอง ด้านการวางแผนยุทธศาสตร์ และการสื่อสารเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยรับการตรวจประเมินวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีผลงานที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน รางวัลเลิศรัฐ สาม สาขา จำนวน เจ็ด ผลงาน